เร็วเร็วเร็วเนี่ยเปต้ากับแมนเนี่ยติดหมดติดหมดติดหมด ได้หมดได้หมดเว้ยอลิอลิอลิแทงดิอลิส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 อลิที่อะไรมั่วหมดเลยเนี่ยอืมเอ้ยถอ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 ยเอาทาร่าทาร่าอืมจิ้มจิ้มจิ้มแฮปปี้ครับแฮปปี้ จิ้มเออโหไอ้เหี้ยมันอึด เอาหมดเลยซื้อเฟนิกซ์แม่งหลงเฟนิกซ์แม่งหลงโอ้ยเออลีเจนดารี่ เอาล่ะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม SaveTH นะแล้วก็วันนี้ครับ จะมาเล่นตัวละครเซฟินนะก็เป็นตัวละครที่เด่นในงานแข่ง Throne of Glory นะครับ ทั้งทีมไทยทั้งทีมไต้หวันนี่ก็เลือกหยิบมาใช้นะ โอเคเรามาดูไอเทมที่จะออกเลยดีกว่าครับ ไอเทมนะครับผมจะออกแบบนี้เลยนะอันแรกนะครับจะเป็น ขวานนะครับเอาขั้นที่สองก่อนนะ แล้วก็อันต่อไปครับ จะเป็นรองเท้า helmet นะซีเล็ก แล้วก็อันที่สามครับ Spear of Longinus อันที่สี่ออนีอาร์แล้วก็อันที่ห้าครับ Broken Spear แล้วก็อันสุดท้าย เคียวเหรอครับหรือว่า Death Singer เอ้ยมันอ่านว่า Death Sickle ช่างมันอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ โอเคเรามาดู rune ดีกว่านะ ผมว่า rune เจาะเกาะร้อยมันก็ ดูเหมือนมัน ตีไม่ค่อยแรงเท่ากับเซนนี้นะอันนี้ผมจับเป็นแบบนี้ครับ พลังโจมตีบวกห้าสิบเอ็ดเจาะเกาะแปดสิบสองนะครับแล้วก็ความเร็วขึ้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ rune สีแดงครับใส่เป็น ออสลอส สี่ก้อนนะเอ้ยออสลอสสามก้อนครับแล้วก็ rune ซอส หกก้อนนะ rune สีม่วงครับใส่เป็นแอสซินเนตสิบก้อนแล้วก็ rune Dragon Claw ใส่เป็นเอ้ย rune สีเขียวใส่เป็น Dragon Claw สิบก้อนครับ สมองสมองเริ่มไปหมดแล้ว เอ้ยขออภัยใส่ rune ซอส ห้าก้อนใส่ออสลอสห้าก้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ ก็คลิปนี้จะมาเล่นกับดอยเซอร์ครับไป มาครับ วันนี้ก็กดจับคู่มากับดอยเซอร์นะ ก็ที่เรามีไอริเซฟิสทาร่าอาริสแล้วก็มาลอดครับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามมีทาร่าไอริเปเรต้า อาริสแล้วก็เฟนิกนะ ฝั่งเราเป็นเซฟิสป่าครับส่วนฝั่งเขาเป็น เฟนิกนะ โอเคเกมเริ่มแล้วครับ เราจะมาฟาร์มโกเลมฟ้าก่อนนะ อืมกลางสามครับ ยังไงข้างล่างมาหลอดเราฟรีอยู่ เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะครับ เฮ้ยข้างล่างแม่รู้สึกว่าจะห้าวเนาะ ตีโกเลมแดงก่อนครับ รอก่อนนะเว้ยเพื่อนมาหลอด โอเค อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลสี่แป๊บ โอเคสี่แล้วครับอ้าว up skill ผิด อ้าวอ้าวไอลี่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  ไอลี่ไอลี่อืมนิดเดียวนิดเดียวโอ้ถ้ากูไม่ติด up skill ผิดนะตายไปแล้วไอลี่อ่ะ อ่าดอเซอร์หนีมันได้เปล่าครับอืมเออเฮ้ยไอริสแม่งจะตายอีกแล้ว แต่มันไม่ตายเนาะ ไอแมวตายเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยไอริสตายครับโดนจิ้มในป่าได้ kill ไปเลยครับ ใส่ skill หนึ่งก่อนลดความเร็วขึ้นที่เออเออ double tap อืมสวยครับ โอ้วันนี้ จิตสัมผัสเราดีนะ ก็เดาถูกครับว่าไอริสจะไปว้าป่าใน ป่าข้างๆมาฟ้า เฮ้ยมาช่วยเราตีมังกรหน่อยเพื่อนโอ้ยเจ็บ damage เราก็ไม่ได้เยอะไงแรกๆเฮ้ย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 เออ เอาไงไอแมวได้ไหม ได้ไหมไอแมวอ่ะได้ไหมไอแมวเรียบร้อยเก็บได้หนึ่งศพครับไอรี่ไอรี่ไอรี่เออโอ้โหสวย อืมทีมเราเดินเกมได้ดีครับ แต่ทาร่ากำลังเนียนบนอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปเอาโกเลมฟ้าแป๊บ การน่าจะทันอยู่นะ เอาแค่ไล่ไปไล่ไปเฉยๆครับ มาเดี๋ยวเรา ขอเอา buff ก่อน อ่าพูดไม่ทะลุ อันนี้เราเฝ้ากอเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราตีนี่แล้วไปกอเล็กเลยนะ รู้สึกว่ามะนาวเราแม่ง มิดหล่อเลยตอนนี้ โอเค มันมากลางอะเดี๋ยวยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า อลิอยู่ป่านี้ นี่ไง นี่ไง นี่ไงจะไปไหนล่ะ โธ่ ดักไว้อยู่ครับดักไว้อยู่ เซฟินนี่ถ้า combo ด้วย ulti แล้วก็ skill หนึ่งนี่ศัตรูนี่หนีไม่ออกเลยนะ เพราะว่า ulti ทำให้ stun แล้วก็ skill หนึ่งนี่ลดความเร็วทันทีครับ ได้เล็กไป เอาไว้เพื่อนเราได้เล็กนะบวกไหวอยู่ ถอยก่อนครับ อืมตอนนี้เรา kill ไปสามตัวตายศูนย์แล้วก็ assist สามนะ เหมือนข้างบนจะโถมทาร่ากันครับ เดี๋ยวไปเอาแดงก่อน โกเลมแดง ได้ไหมข้างบนอะตบตีกันยังไงโอ้โหโถมทาร่าเออเอาตาย อืมไม่คุ้มเลยนะ แมวจะมาตีมังกรใหญ่แล้ว เดี๋ยวก่อน แมวแมวจุกดิแมว ล่างเยอะครับ มาเราทำก่อนดิมาลอด เออ ช่วยได้แค่นี้ เปิดเลยเพื่อนปึ๊บ เอออุ้ยอุ้ยติดหมดติดหมดอุ้ยติดหมดติดหมดอย่างสวย อืมตีมังกรใหญ่ได้เลยนะ ได้ปะ ไอแมวมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนเราไปไล่ไอแมว ไออลิเราคอยปั๊มกล่องให้เราอยู่ โอ้ยไอแมวเลื่อนน้อยอยู่นะ ไปฆ่ามันได้นะ ไปฆ่ามันได้นะเพื่อน โอ้มันตีฟ้าไปแล้วว่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับทาร่านี่ดันยาวเลยอะ ตอนนี้เรื่องการเงินทีมเราได้เปรียบนะ ก็ได้ใหญ่ไปสองตัวครับอิ่มอิ่ม เฮ้ยมาหลอดเรา ตายซะงั้นน่ะไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูเอาฟ้าแป๊บมา skill สองเซฟิต้องยืนตีนิ่งๆนะ ไม่งั้นมันจะยกเลิก skill นะครับ เอ้ยเอ้ยเปต้าเดี๋ยวก่อน นี่อะเปต้านี่อ่ะอุ้ยเยอะเลย เยอะเลยอ้าวได้อยู่ เพื่อนกูมาแล้ว เซฟิดิไม่ใช่ไอริไอริ เปต้าว่าไงจะเอาไหม เออ เวลาเวลาเราไล่ฆ่าเราเล็งแต่ตัวบางๆที่มันฆ่าได้ครับ หืม ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหมือนจะเสียเปรียบนะ มาหลอดปาดมาหน่อยมาหลอด เลือดเต็มหลอดละปาดมาหน่อยไอริจะตายแล้วน่ะ เดินนำหน้าไปเลย เออ ไล่ไปหน่อยเพื่อนไล่ไปหน่อย โอเคได้อยู่ อันนี้มันจะตายมันก็ยังไม่กลับบ้านนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน มีแต่พวกจะตายครับแต่เราก็จะตายเหมือนกันว่ะ โอ้โหไม่ได้เล็กอีก ส่งกำลังใจไปให้เพื่อน ตาย ตายโหง โอ้ยไอ อาริสแทงอยู่ล่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอซุ่มก่อน มาฟาโล่งอ่ะ มาฟาโล่งอ่ะขอเอาหน่อย โอเคเรียบร้อย แย่งชิงบัฟฝั่งตรงข้ามมาได้ละ เฮ้ยขโมยทาร่าดันครับ สุดจะทนคนอยากทาร่า เฮ้ย <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเพื่อนแข็งใจไว้ก่อนทาร่าแข็งใจไว้ก่อนเอาโห อะไรวะ โดนแย่งง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เจ็บใจเจ็บใจ เดี๋ยวกูว้าแป๊บเดี๋ยวเจอกัน ได้ข่าวว่าห้าวไงเมื่อกี้อ่ะฮะ อืม ได้อ่ะเพื่อนอลิสสายแท้งนะอย่าลืม โอเคถอยก่อน แหมรู้สึกว่าการเงินตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนี่เริ่มนำเรามาแล้วครับ ทาร่าได้ตังค์อย่างเยอะ เฮ้ยเฟนิกซ์ ป่านนี้ไม่ใช่ไปไหนแล้ววะ มันเลยเอาฟ้าเราไปครับ นี่อย่าตีกรเดี๋ยว อืมรับไม่ได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเออสวย เก็บกดความหิวมานานละ ไป ตรงกลางเป็นเปรต้า กับมังกรครับ เอามันดิเอามันดิ เอามันดิต่อต่อเลือไป อะไรอะไรอะไรกูเลือดน้อยยิ่งอึดเอ้ยกด skill สองไม่ได้อะไรวะ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย อือหือตายเฮ้ยเมื่อกี้มันชนะชนะไงไม่รู้นะ โอเคเกิดมาแล้วครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะชนะชนะนะ อืมประมวลได้อีกนิดเดียวโหมังกรเล็กมันเอาไปแล้วเอ้ยมังกรใหญ่มันเอาไปแล้ว เฟนิกซ์มันตีเร็วครับการเงินฝ่ายตรงข้ามเริ่มนำเราแล้ว อืมทาร่าตาย อย่าเพิ่งไปตายบ่อยกันดิเพื่อน ตกใจเลยนึกว่าใครวาร์ปที่แท้ทีมเรานี่เอง โอเคตอนนี้เรื่องป้อมก็ ถือว่าเท่ากันนะ แต่เรื่องตังค์นี่สิ ฝั่งนู้นยังมีความได้เปรียบอยู่นิดนึงครับเวลาบวกต้องบวกระวังนะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากแค่ความได้เปรียบเล็กน้อย เออ โหต้องจัดแล้วล่ะข้างล่างเนี่ย สองตัวนี้ยังไงเปต้าเลยครับเปต้าเลยครับ อะไร อะไรอะไรจะมายิงอะไร เฮ้ยทาร่าแม่งเถื่อนวะ เฮ้ยเอา อืม ทาร่ามันตังเยอะนะครับ อันติของเซฟิสนี่ค่อนข้างจะแบบเล็กนะข้อพยายามเล็งให้นี้เข้าไว้ คือถ้ากด ulti auto อาจจะไม่ค่อยโดนนะครับ ในตรงกลางเราได้อยู่นะ ไป เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ตรงกลางเอามาหลอดปาดปื้อปาดปาดไปปาดมามันก็ตายแล้ว อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหมากันเยอะเลย อืมทิ้งเพื่อนเลยทิ้งเพื่อนเลยปล่อยเลยอย่าเข้าทาร่าอย่าเข้า เออได้อยู่นะได้ไหมได้ไหมก็เข้าเลย ไม่ได้ว่ะถอยเลยถอยเลย ไม่น่าเข้าเลยครับ มัน มันบอกคนน้อยกว่ามันเสียเปรียบอยู่แล้ว คนน้อยกว่าครับเสียเปรียบโอ้โหดูเลือดดิ อย่างเสียว อืม เล่นใจเย็นไว้ก่อนครับเดี๋ยวเพิ่งห้าวตอนนี้ เกมกำลังโดนนำนะ อ้าวอ้าวไอริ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 ตายมืออีกแล้วมืออีกแล้ว ชัดดาวดิ อุทาร่านี่มันห้าวห้าวจังนะแต่เราจะเอาเปต้าครับ เราไม่เอาทาร่าเราเอาเปต้า อืมเออ เฟนิกเฟนิกเฟนิกอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดกันสี่คนเลย ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวขอไปสะกิดป้อมป้อมบนก่อน จะไม่แตกสักที เอ้ยมันไม่แตกสักทีป้อมบนเนี่ย ลิ้นพันลิ้นพัน เออ เรียบร้อยครับโอ้อย่าไปฆ่ามันเลย ลำบากไล่ทาร่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดือดเสียวเดี๋ยวเราจังหวะเข้าดีๆก่อน เออ โหมันนี่อึดเหลือเกินนะทาร่าทาร่า เออหืม ต้องบอกว่าตอนเราจิ้มนี่ก็จิ้มแรงเหมือนกันนะ ถือว่ามีประโยชน์ครับ ถ้าเราไม่จิ้มมันอาจจะไม่ตาย งั้นเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนโอ้ตอนนี้ ต้อง warp อีกแล้ว เอ้ยมันอยู่ ลากกันสามตัวตีเล็กดีกว่าไม่ warp ละขี้เกียจ รีบตีเลยครับ โอเค เราไปตีฟ้าต่อ ตอนนี้เกมกำลังสูสีครับ คือเรื่องตังค์นี่ ความได้เปรียบเสียเปรียบนี่เท่ากันเลยนะ โอเค เอาได้ไหม เฮ้ยมังกรใหญ่กันดีกว่าเอาชัวร์ครับอาลีอยู่บนอยู่ เออ เราต้องชิงความได้เปรียบมาก่อน เรียบร้อย เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เร็วเร็วเร็วเนี่ยเปต้ากับแมนเนี่ยติดหมดติดหมดติดหมด ได้หมดได้หมดเว้ยอลิอลิอลิแทงดิอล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 ิเฮียอะไรมั่วหมดเลยเนี่ยอืมเอ้ยถอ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 ยเอาทาร่าทาร่าอืมจิ้มจิ้มจิ้มแฮปทริกครับแฮปทริก จิ้มเออโหไอ้เฮียมันอึดจังวะ โอ้คงต้องปล่อยวะ คงต้องปล่อยอ่ะ นึกว่าตีรถถังอยู่ครับไม่เข้าสักที มาเคลียร์คลิปก่อนครับ รีบดันด่วนเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยมันรถถังชัดๆ แยกกันดันครับ โอเคป้อมล่างเราน่าจะได้อยู่นะ ป้อมล่างป้อมล่างโอ้ตีแป๊บเดียว เออ อะไรมาคนเดียวตายนะอลิส ข้างล่างสามตัวครับรีบชิงฟ้าแล้วก็ไปดีกว่า มาเยอะละ ไปละเพื่อน เยอะเยอะเยอะมาหลอดอยู่บนเยอะ เพื่อนยังไม่อยู่ถอยมาก่อนรอเพื่อนก่อน อืมต้องใจเย็นๆเดี๋ยววะเฮ้ยมาหลอดมึงเดินอย่างเงี้ยมึงตายนะเว้ย กลายเป็นรอเพื่อนเพื่อนตายแทนเลย เฮ้ยโดนใบ โอ้ยโดนใบ เออ มาแล้วเปต้าเปต้าโอ้โห dominating อะไรอะไรทาร่าอะไรไป ไปไปทาร่า สเต็ปคนละเรื่องกันเลย เอาเล็กก่อนเพื่อความชัวร์ ในการบวกครั้งต่อไป โอเค จบได้ไหมจบได้ไหมจบได้หรือเปล่า จะจบได้ไหมจบได้หรือเปล่าโอ้มันเถื่อนนะ มึงอึดจังวะทาร่าใครมีระเบิดไหมเนี่ยกดหน่อย เอาให้แม่งตายครับ ระเบิดไม่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เรื่องอย่างนั้นถ้ามีระเบิดนะตายแล้วนะ ปั๊มปั๊มปั๊ม โอเค เอาใหญ่เลยไหมเรา ใหญ่ดีกว่าครับ รีบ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  โอเคตอนนี้เรา kill ไปสิบตัวตายหนึ่ง assist สิบนะ ก็ ต้องเล่น safe safe แบบนี้แหละครับเล่นตัวทำ damage เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขวาน ขั้นที่สามก่อนเงินเยอะละ เอาหมดซื้อเฟนิกซ์แม่งหลงเฟนิกซ์แม่งหลงโอ้ยเออ legendary ทาร่า ไปเคลียร์ creep ครับไม่สนใจครับเฮ้ยขอเอาฟ้าก่อน ไปเคลียร์ creep ไม่สนใจอะโอเคอารีไปกันละไอ้รีไปเคลียร์ละ เลยยังไงเนี่ย แยกดันกันไปครับ โอ้ทาร่าฝั่งวันนี้มันอึดดีจริงเลยเนาะ อุ้ยอุ้ยต้องชมเลย อึดมากครับอึดจริง โอ้เหมือนเราจะไม่ไหวว่ะ เราคอยกระโดดกระโดด ทำ damage เออตายดิ เลือดกูน้อยแต่กูอึดเพื่อน เออเลือดกูน้อยแต่กูอึดโอ้โดนใบกระโดดมาโดนใบพอดีอีก แหมเข้มเนาะฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตีคองเลยดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยแหม งัดกันไปงัดกันมาครับไม่ได้สักที ขอขอเล็กขอ ด่วนเลย ตีคองดีกว่า ไม่จบไปสักทีครับ ไปตีบัฟรอแล้วกัน คองคอง ได้ไหมเรา ทาร่าสองคนไป ตีดีกว่า รีบตีครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะไปเอามังกรใหญ่นะจริงๆเรารอมังกรใหญ่เกิดก่อนก็ได้ค่อยเอาของนะแต่รีบไง เออนั่นอะไรไม่เป็นไรมันจะไปเอามังกรใหญ่ครับได้ของ อืมตอนนี้มาเข้มครับ ยังไงทาร่ากูตายนะเว้ยทาร่า ตายนะเว้ย ตายนะเว้ย ลุมดิลุอืมตีรถถังอะตีรถถังอะ ตายนะเว้ยทาร่าโอ้โหโอ้โหอึดเหลือเกินอึดเหลือเกินตีตายสักทีครับ ตีเป็นชาติเลย กว่ากว่าแม่งจะตาย อะไรอะไร เอาวันนี้เพื่อนเรามีของอ่ะ ขึ้นเลยขึ้นเลย เอ้ย ไม่ไหวว่ะป้อมป้อมป้อม เอาป้อมก็ได้ ป้อมบน เอาทุกป้อมครับ ทำไมตอนนี้มันยื้อกันเหลือเกิน เฮ้ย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 ตอนนี้เราไม่ไม่มีเลือดช่วยเพื่อนซะด้วย มามาช่วยแล้วอ่ะ my friend ถอยก่อนไหมเพื่อน มันจะหนาอะไรขนาดนี้วะไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไปช่วยแล้วตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันแล้วกัน เดี๋ยวบิงกลับบ้านก่อนครับ แหม skill มัน cooldown ดีนะเซฟิตเนี่ย ขนาดเอาคองยังขึ้นบ้านมันไม่ได้เลยนะ จะทำอะไรต่อดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนของ เป็นเกาะนี่แล้วกัน เรามีสองชีวิตครับตายเกิด มังกรน้อยเราขอนะไอริ แย่งได้แย่งได้ ล้วงแมว เอามัน ล้วงแมว เฮ้ยเปต้าดีกว่าวะ เปต้าดีกว่าโอ้มันจะตายแล้วอ่ะ เออแต่แมวมันตายเว้ย อะไร อะไรตอนนี้กำลังโดนลุมนะเว้ยมึงอะ กำลังโดนลุมนะเว้ย ทาร่านี่ยิ่งอึดยิ่งตีแรงนะ ส่วนเรานี่ยิ่งยิ่งเลือดน้อยยิ่งอึดครับเอ้ยไม่ใช่ทาร่านี่เลือดน้อยยิ่งตีแรงเรา และยิ่งน้อยยิ่งอึด อืมความสามารถสองตัวนี้นี่คล้ายๆกันนะ ไปดูนะครับไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ตาย มังกร จิ้มไปตัวหนึ่งโอ้โหตอนนี้คิวสิบสาม assist สิบเอ็ดเลยครับ เยอะแยะ อันนี้ได้ข่าวว่าห้าวอันนี้ โดนโดดไปดิอันนี้ เออโอ้สิบสี่ตัวครับ จบเลยดีกว่า เร็วเร็วเร็วจบเร็วเร็ว จบจบจบโอ้กูตายเนี่ย ตายเนี่ย เออไม่ตาย โอเคจบโอ้ย ตอนนี้ไม่ต้องถามครับว่าใคร เอ็ม วี พี เซฟิส SaveTH ครับอ่า ยี่เป็นชั่วโมงเลยนะ นี่เลยครับ ก็ item ที่เราออกมามันก็ดีด้วยนะนี่เลย kill ไปสิบสี่ตัวครับ ตายหนึ่งแล้วก็ assist สิบเอ็ดนะ เรามาดูรายละเอียดดีกว่าครับ นี่ครับทำ damage เยอะที่สุดในทีมนะ เอ้ยไม่ใช่ Doyser ทำ damage เยอะที่สุดนะ แล้วก็เป็น damage คนที่สองนะครับ เอ้ย เราทำ damage เป็นคนที่สองเออ รีบพูดรีบพูด นี่เลยครับ เราทำ damage ไป ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของทีมนะ ไอริก็ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะ ถ้าวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บาย